เกาหลีมีตึก AAA ด้วยเหรอคะ ห้องน้ำส่วนตัวนะ จะมีกระจกบานใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ที่สำคัญคือนี่ค่ะ แต่ถามว่าเราซื้อกุญแจมาคล้องไหม
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าโอพี่อุ๊กอิ๊กนะคะ
น้าโอฟิกนะครับ วันนี้เราอยู่ที่นะครับ
วันนี้
มีหลายชื่อเรียกนะครับ ก็คือโซล ทาวเวอร์นะครับ
นัมซานทาวเวอร์เอ็นทาวเวอร์ค่ะที่เป็นในซีรีส์หลาย
ครับผม ครับ
ๆ ซีรีส์นะคะ โดยเฉพาะของไทยก็จะเป็นกวน มึน โฮที่เขาเอากุญแจมาคล้องใช่ค่ะแล้วก็โยนลูกกุญแจทิ้งไปอะไรอย่างนี้เหมือนกับว่า
แม่กุญแจมาคล้องใช่ไหมครับ ครับแล้วก็โดนคนเกาหลีด่าตอนนี้ <laughs> ลูกกุญแจเต็มน้ำเลย <laughs> ตอนนี้เขาบอกห้ามทิ้งลูกกุญแจแล้วนะ
ใช่ค่ะ ห้ามทิ้งนะคะ เพราะว่าเป็นการทำลายสภาวะแวดล้อมบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะหอคอยสูงๆนะ แล้วก็มีที่คล้องกุญแจที่บอกนี่แหละนะครับ
ใช่ ต้องเดินขึ้นเขาเองด้วยนะคะขอบอกเดี๋ยวให้ดูทางขึ้นเขา
ครับ แต่ต้นไม้เขาข้างทางสวยมาก สวยเขียวมาก
นี่คือกล้องไม่ได้เอียงนะคะ แต่ว่ามันเป็นเนินขึ้นไปนะคะ อากาศดีนะคะ เย็นสบาย
จากตรงนี้ก็จะเห็นวิวทั้งเมืองเหมือนกันนะ
อันนี้คือที่เราเดินมาเมื่อกี้นะคะ
ด้านขวาก็จะเป็นกรุงโซลนะครับ
แสงแดด คือแดดจัดๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่หนาวนะคะ ขอบอก
สั่นระริกเลย
มือแข็งเบาๆ ข้างทางก็จะมีดอกไม้สวยงาม
งั้นเดี๋ยวเราไปรอชมข้างบนกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราขึ้นลิฟต์มานะครับ อยู่บนหอคอยนะครับ
ใช่แล้ว
ใช่ไหมครับ
ต้องบอกก่อนว่าต้องต่อคิวขึ้นลิฟต์ด้วยนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะเขาจะมีแบบทางลอดพอเข้ามาถึงนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะเก็บให้ดูตอนแรกเราไม่ได้ถ่ายเนาะ มันจะมีทางเข้ามาเหมือนชั้นใต้ดินนะคะ ข้างล่างจะมีช็อปเยอะพอสมควรเนาะมี Hello Kitty ด้วยนะ
ครับผม
เดี๋ยวจะแวะเข้าไปดูเนาะ ต่อคิวขึ้นลิฟต์แล้วลิฟต์เนี่ยแปลกมากเพราะว่าตรงหลังคาลิฟต์อะค่ะเขาเรียกอะไรเพดาน
จะเป็นจอ
เป็นจอเหมือนจอ LED อะค่ะเวลาเราขึ้นลิฟต์มาเขาก็จะมีภาพให้เราดูว่าเรากำลังขึ้นไปข้างบนนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม พุ่งมา
ใช่ ขึ้นไปทะลุอวกาศเลย
เลย ใช่พอจบคลิปปุ๊บก็ถึงพอดีเลย
ใช่ มันก็จะ มีระยะเวลาของคลิปที่เปิดให้เราดูเนี่ยกับระยะเวลาของลิฟต์เท่ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิวกันเลยดีกว่า
ยอดเลย
영상 보시면서 내려가겠습니다. Look up the screen, please.
ไม่ได้หรอกถ้าให้ฉันเดี๋ยวว่าพัง
ทำไมมันต้องมีคนในจอนี้แสดงเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจอะไรสักอย่าง
เครื่องบินมันด้วยเมื่อกี้
출구까지 약 25초 소요됩니다.
พลิกสองกล้องไงสองกล้องมองเกม
เนี่ยเหรอคะ
ต้องจ่ายตังค์หรือเปล่า
น่าจะค่ะ
500พี่มี500ป่ะ
เยอะเลยค่ะ
มา
500 ใช่ไหม
เหรียญ 500ครับเหรียญ500นี่นะครับ500วอนนะครับผม
คือใส่เหรียญไปแล้วถึงดูได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับเป็นค่าบริการเครื่องนะครับ
น้าโอหยอดเหรียญเข้าไปแล้วนะคะ
โอ้ยชัดมากพี่
เพื่อที่ว่าจะดูวิวข้างนอก เป็นยังไงบ้างคะน้าโอ
เห็นชัดมากเห็นหลังไหนไม่รู้เห็นก็เห็นหลังคาเขาเลยอ่ะ
โห เราเอากล้องใส่ในนี้จะเห็นไหมคะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น โอ้เห็นไปนู่นเลยอ่ะ เห็นไกลมากเลยครับพี่เห็นไปถึงแม่น้ำเลยแม่น้ำฮันเลยอ่ะ นะครับ พี่ก็พยายาม
ไม่ได้นะคะ
จะให้เราตรงไหน เห็นไหมเห็นไหม เราแหงนไปถึงแม่น้ำเลยอ่ะโอ้โห
เกาหลีมีตึก AAA ด้วยเหรอคะ
ไหนแม่มองไม่เห็นเลยอ่ะ
เห็นตึก AAA อันนึงอ่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศของชั้นเดียวกันเนี่ยแหละครับจะเป็นร้านขายของที่ระลึกแล้วนะครับ พี่มีอะไรน่าสนใจป่ะครับ
เคยคิดจะเขียนโปสการ์ดส่งให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ทำเหมือนแบบในหนังอะไรเงี้ยที่แบบเขาชอบแบบเวลาไปที่ไหนใช่ไหมคะสมมติไปเกาหลีอย่างเงี้ยไปกรุงโซลแล้วก็จะซื้อโปสการ์ดจากกรุงโซลแล้วก็เขียนแล้วก็ส่งกลับไปหาตัวเองสมมติเราไปญี่ปุ่นแล้วก็เขียนโปสการ์ดส่งไปหาตัวเองให้เราย้ำแล้วก็นึกถึงว่าเราเคยมาที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็โดนค่าส่ง1,800
น่ารัก นะโอ แอบเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะหลังจากที่เราล็อกประตูแล้วนะคะนี่คือในห้องน้ำนะคะแบบ ห้องน้ำส่วนตัวนะจะมีกระจกบานใหญ่ๆอย่างนี้นะคะที่สำคัญคือนี่ค่ะ ว้าว แม้กระทั่งห้องน้ำยังเห็นวิวเลยค่ะ ถ้าไม่เชื่อนะคะดูนี่ค่ะเดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าเป็นห้องน้ำนะคะ ใช่เหรอ เราจะกังวลไหมว่าคนข้างล่างจะมองขึ้นมาเห็นเราทำธุระส่วนตัวอะไรอย่างนี้เปล่า ดูดิ ห้องน้ำสวยมากเลยนะคะมีหลอดไฟหนึ่งดวงชักโครกหนึ่งนะ ชิดชูอยู่ด้านนี้นะคะประตูทางอ๋อ ไม่กล้าถอยหลังเยอะนะคะมีความเสียวเบาๆเนาะดูดิ คิดว่าฝั่งผู้ชายน่าจะเป็นเหมือนกันนะคะนี่เราเก็บมาฝากแม้กระทั่งห้องน้ำเลยนะเนี่ย บรรยากาศที่แบบ ได้ใจจริงๆเลย เดี๋ยวไปดูที่ต่อไปที่เราพาไปกันเลยดีกว่าก็ลงมามันคือชั้น3เนาะเมื่อกี้เราดูวิวชั้น4และนี่คือชั้น3นะคะก็จะมีแบบคู่รักต่างๆนะคะที่แบบว่าเขาเขียนแล้วเขาก็แปะชื่อในแต่ละคนไว้นะคะเห็นปะ มีรูปด้วยนะ
สตอรี่ด้วยโอ้โห
มุ้งมิ้งมา
ที่สุดของความมุ้งมิ้งเกาหลีนี่เป็นต้นแบบความมุ้งมิ้งอยู่แล้วนะครับ
ก แล้วก็จะมีชุดทันบกนะคะสำหรับทั้งขายแล้วก็เช่ามีสตูดิโอเล็กๆไว้สำหรับถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ สวยจริงๆเลยนะเนี่ย
กำแพงเมืองเกาหลีเก่านะครับ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะที่เป็นเส้นๆนี้นะคะ
ที่เราจอดรถกันตรงขึ้นมานะครับ
อ๋อ เป็นกำแพงเมืองเก่า ตรงนี้ก็จะมีร้านค้านิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงบันไดกันไปแล้วเนาะ
ต่อคิวลงลิฟต์กันครับผม
ใช่แล้ว พี่อุ๊กอิ๊กกับน้าโอนะคะจะต่อคิวลงไปข้างล่างกันละเพราะเราดูวิวกันแบบฉ่ำจุใจกันแล้วเรียบร้อยนะคะ
360 องศาฟินมาก
เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างว่าข้างล่างมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าเดี๋ยวกันพามาฝาก
เอาไปคล้องกุญแจกันเปล่า
โอ้โห ตรงนี้แดดจะแรงนิดนึงนะคะอันนี้เราลงมาจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะเป็นสถานที่ที่
ครับผม
ใสๆอันนี้คือเขากั้นไว้นะเพราะว่าถ้าร่วงลงไปนี่คือไม่เหลือแล้วนะ
<laughs>
ตรงนี้จะเป็นจุดที่เขามาคล้องพวงกุญแจกันอะ
ครับผมเดินตามมาเลย
มีทุกที่เลยนะคะหัวบันไดท้ายบันไดอะไรเงี้ยก็จะเห็นแบบเขาคล้องกุญแจกันแบบเยอะมาก
โอ้คู่รักชาวเกาหลีนะครับคู่รักชาวต่างชาติด้วยสิใช่ไหม
ใช่ มีผนังที่เอาไว้เขียนลายเซ็น
ไม่จริงๆเขาเอาไว้เฉยๆหรือเปล่าแล้วมาเขียนกันเอง
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะสำหรับที่เอาไว้คล้องกุญแจนะคะเดี๋ยวให้น้าโอแพนกล้องให้ดูเนาะ กุญแจแต่ละอันน่ารักมาก มีแบบหัวใจมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวนะคะ
พี่ลองสะเดอกกุญแจนี้หน่อยนะ
ไม่ได้นะโอ
เพราะเขาน่าจะเอาลูกทิ้งไปแล้วป่ะหรือว่าอันนี้มันไม่มีลูก
ใช่เขาเอาลูกทิ้งไปแล้ว
อืม
เยอะมากนะคะเป็นแผงแผงนู่นนะโอที่พี่วิกบอกว่ามันเป็นแผงใหญ่ๆอ่ะ
ข้างบนนะข้างบนข้างบนนะครับ ไปเลย let's go
แล้วก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับจุดที่คล้องกุญแจที่ใหญ่มากนะคะรอบตัวพี่อุ๊กอิ๊กกับน้าโอทั้งหมดนะคะเป็นที่คล้องกุญแจทั้งนั้นเลยนะคะ เยอะมากไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้แต่ถามว่าเราซื้อกุญแจมาคล้องไหมไม่นะคะเพราะเราคิดว่าถ้าเราจะซื้อกุญแจเราจะไปคล้องอะไรที่บ้านเราดีกว่านะคะเราไม่อยากทิ้งไป
<laughs> เยอะมากนะครับเยอะแบบ
พี่อุ๊กอิ๊กช่างเป็นคนไม่มีความโรแมนติกเสียนี่กระไรนะคะ
พี่เยอะจริงๆนะพี่
มันเก่ามากน้องหลายๆอันสนิมขึ้นเพียบๆเลยนะคะ น้องๆคนไหนที่เคยมานะคะก็อย่าลืมมา say hello แล้วก็คอมเมนต์บอกข้างใต้ด้วยนะคะถ้าอยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกได้เหมือนกันนะคะ งั้นวันนี้เราลาคลิปนี้ไปก่อนนะคะเท่านี้นะคะเพราะว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วแบตกล้องใกล้จะหมดแล้วนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะไปแล้วนะ